สวัสดีค่ะ เดี๋ยวสิพาไปเก็บบักลำไยนะคะ พูดนะคะ ต้นบักลำไย มาดูกันค่ะ ว่าเราสิได้ไปบ่ พอได้กินอยู่นะคะพี่น้อง ลำไยที่สวน แม่อุบล ยุงหลายๆนะคะพี่น้อง โอ้ยยุงเยอะมากเลยนะคะ มียุงหลายๆค่ะพี่น้อง ค่ะ ภารกิจเก็บลำไยของเฮามื้อนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะพี่น้อง ยุงหลายๆ ยุงมันหลายแฮงค่ะ ยุงหลายอีหลี ถึงจะลูกเล็กแต่ก็อร่อยนะคะ วันนี้ได้นิดเดียวนะคะ ได้หน่อยๆค่ะพี่น้อง ยุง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  กลับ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  เสร็จภารกิจกันแล้ว ได้มาหน่อยหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ ยุงก็หลายค่ะ ค่ำแล้ว เดี๋ยวมื้อหน้าเราค่อยมาเก็บใหม่เนาะพี่น้องเนาะ